สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูพิงค่ะ
จอมค่ะ
คุณนุ่นค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูทั้งสามท่านนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ แล้วก็พี่วิทย์พี่แมรี่นะคะ เพื่อนๆนะคะ ไปฝึกซ้อมการแข่งกีฬาสีนะคะ ที่เราจะใช้ในการแข่งกีฬาสี online ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ
เอ๊ะวันนี้เราจะมาสาธิตกีฬาในระดับชั้นไหนกันบ้างคะ
น้องวัยก่อนกอไก่ น้องอนุบาลหนึ่ง น้องอนุบาลสอง และพี่อนุบาลสามค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูผิงกับเพื่อนๆ แล้วก็มีพี่วิทย์น้องแมรี่ด้วยนะคะ วันนี้มีตัวแทนมานำเสนอนะคะ เกมกีฬาต่างๆ ก็จะเป็นตัวแทนจากฝั่งผู้ชายก็จะเป็น น้องเจมี่ค่ะ ฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นน้องแก้มค่ะ วันนี้นะคะเราไปเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งนั่นเลยกันเลยค่ะ เกมที่หนึ่งชื่อว่าเกมทรงตัวนั่นเองนะคะ สร้างความ balance ให้กับร่างกายของเราค่ะอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ที่วางอยู่ข้างหน้าเด็กๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีสมุดเรียนนะคะ ก็จะอยู่กับพี่วิทย์แล้วก็น้องแมรี่นั่นเองค่ะ วิธีการเล่นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ขึ้นไปยืนบนกระดาษ เอ สี่ ค่ะ อ่ะเชิญเลยค่ะ เชิญพี่เจมี่กับพี่แก้มเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พี่วิทย์ ก็จะนำสมุดนะคะ ไปวางไว้บนศีรษะของเด็กๆค่ะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กกางแขนก่อนค่ะ เป็นพี่ระดับอสามแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ กางแขนเสร็จฝึกย่อตัวก่อนนะคะอ่ะย่อลงค่ะ ค่อยๆยืดขึ้น ย่อตัวลงค่ะ ค่อยๆยืดขึ้น ช้าๆนะคะ โอเคค่ะ เอาแขนลงค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วฝึกทำไปด้วยกันกับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านเลยนะคะ พี่วิทย์ค่ะ พร้อมไหมคะ น้องแมรี่พร้อมไหมคะ อ่าถ้าเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะอ่าเด็กๆกางแขนค่ะ เชิญพี่วิทย์กับน้องแมรี่เลยค่ะ วางสมุดเลย อ่าพอดีไหมลูกไม่พอดีบอกได้นะคะ ไปข้างหน้านิดนึงไหมคะพี่วิทย์อ่าโอเค ฝั่งผู้หญิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมค่ะพี่วิทย์ก็พร้อมแล้วเหมือนกันน้องแมรี่เชียร์ด้วยนะคะพี่วิทย์เชียร์ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะค่อยๆย่อลงค่ะ ย่อลงเลยค่ะพี่แก้มหล่นไม่เป็นไรค่ะพี่แก้มยืดขึ้นอ่าย่อลง ยืดขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องๆได้นะคะ ในการถ้าสมุดหล่นลงมานะคะอ่ะย่อลงค่ะพี่วิทย์ย่อได้ไหมครับ อ่าน้องแมรี่ยืดขึ้นค่ะ เยี่ยมค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ย่อ ยืดอ่ะพอก่อนนะคะเอามือลงค่ะหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆให้เด็กๆขึ้นไปยืนบนกระดาษ เอ สี่ จากนั้นกางแขนค่ะ อ่ารบกวนคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านรบกวนวางสมุดให้กับเด็กๆด้วยนะคะเชิญพี่วิทย์กับน้องแมรี่เลยค่ะ ค่อยๆวางนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเด็กๆค่อยๆย่อตัวลงค่ะย่อ ย่อลงเลยค่ะพี่แก้มไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรลูกพี่แก้มถ้าหล่นเดี๋ยวครูผิงหยิบขึ้นให้ค่ะยืดขึ้นค่ะ อ่ารอสักครู่นะคะ อ่าพี่แก้มอาจจะติดโบนะคะอ่าเด็กๆค่ะย่อลงค่ะ ทำพร้อมๆกันเลยค่ะยืดขึ้นไม่เป็นไรค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเอาแขนลงเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะทรงตัวได้เหมือนกับเจมี่แล้วก็แก้มหรือเปล่าคะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไปต่อกันเกมที่สองเลยค่ะไปกันเลย เด็กๆคะเรามาดูกันในเกมที่สองนะคะเกมที่สองมีชื่อว่าการแต่งตัวนั่นเองค่ะแต่ว่าจะมีความแตกต่างระหว่างนักเรียนชายแล้วก็นักเรียนหญิงนะคะอุปกรณ์ที่ครูผิงจะมาแนะนำในการแต่งตัววันนี้นะคะก็จะมี เสื้อนักเรียนชายค่ะกางเกงนักเรียนชายตามด้วยเสื้อเอี้ยมนะคะแล้วก็มีรองเท้านักเรียนนั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งผู้หญิงนะคะก็จะมีเสื้อนักเรียนกระโปรงผู้หญิงนะคะแล้วก็เอี้ยมค่ะแล้วก็จะมีรองเท้านักเรียนด้วยนะคะ เด็กๆคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าทางบ้านพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณนกหวีดจากครูผิงนะคะให้เด็กเริ่มหยิบเสื้อกางเกงตามด้วยเอี้ยมแล้วก็รองเท้านะคะฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นเสื้อกระโปรงเอี้ยมตามด้วยรองเท้านั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะคะ อ่าเริ่มเลยค่ะ เด็กๆเชียร์ด้วยนะคะ แกะกระดุมออกใส่เสื้อเลยลูกอ่ะให้อ่าใส่ได้โอเคให้ครูช่วยได้นะคะเด็กๆคะอยู่ที่บ้านรบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆด้วยนะคะอ่าพี่แก้มช้าๆนะคะลูกอ่าเริ่มติดอะไรหรือเปล่า อ่าโอเคค่ะติดกระดุมเสื้อเลยค่ะ คุณครูช่วยจัด ข้างหลังได้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆขาในระดับชั้นอนุบาลสามเด็กๆก็จะสามารถติดกระดุมได้เองแบบนี้เลยนะคะ เด็กผู้ชายจะไม่มีกระดุมที่เอวนะคะส่วนเด็กผู้หญิงจะมีกระดุมที่เกี่ยวกับกระโปรงด้วย เยี่ยมค่ะเด็กๆติดกระดุมได้เองใส่ใส่ กระโปรงกางเกงได้เลยค่อยๆนะคะลูกเออคุณครูช่วยครับเอาเสื้อเข้าข้างในเลยนะคะสำหรับเด็กผู้ชายอ่ะพี่แก้มหยิบกระโปรงเลยค่ะ ให้คุณครูช่วยนะคะอ่ะ ระวังล้มนะลูกอ่ะ โอ้เยี่ยมค่ะ ใจเย็นครับพี่เจมี่เจมี่สู้สู้พี่แก้มสู้สู้อ่าติดกระดุมได้เลยนะคะ ค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่แก้มหยิบ เสื้อเอี้ยมใส่ได้เลยค่ะ เอาให้ตรงล็อกนะคะคุณลินเป็นยังไงบ้างคะผู้หญิงโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะฝั่งนี้ เฉพาะข้างหน้าก็พอนะคะไม่หลุดแล้วค่ะกระโปรงไม่หลุดแล้วค่ะใส่เอี้ยมเลยค่ะพี่แก้ม อ่ะพี่เจมี่ใส่รองเท้า โอเคอ่ะพี่เจมี่เชียร์แก้มแก้มสู้สู้แก้มสู้สู้แก้มสู้สู้ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะตบมือกับเด็กๆด้วยค่ะเอาเหลือรองเท้าค่ะพี่แก้มใส่รองเท้าก่อน ระหว่างที่ใส่รองเท้าเด็กต้องนั่งลงนะครับ เยี่ยมค่ะเห็นไหมพี่อสามก็จะสามารถสวมใส่ได้เองนะคะสำหรับเด็กๆเยี่ยมค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเกมการแต่งตัวในเกมที่สองนั่นเองค่ะ เกมที่สามก็คือการเทขวดน้ำนะคะจากขวดไปขวดนั่นเองค่ะเป็นการฝึกสมาธิของเด็กๆค่ะครูผิงขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะอุปกรณ์ก็จะมีขวดน้ำนะคะในปริมาณห้าบาทนะคะอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นขวดเปล่าไม่มีน้ำนะคะส่วนขวดนี้ก็จะเป็นขวดที่มีน้ำอยู่ที่เต็มขวดเลยในปริมาณห้าบาทเช่นกันค่ะโดยขั้นตอนที่หนึ่งให้เด็กๆเปิดฝาขวดก่อนนะคะทั้งสองขวดเลยนะคะ เด็กดูการสาธิตนะคะเปิดฝาขวดทั้งสองขวดเลย นะคะจากนั้นให้เด็กใช้มือที่ถนัดนะคะจับขวดน้ำที่มีน้ำหนักที่เป็นน้ำเต็มขวดนะคะส่วนมืออีกด้านหนึ่งจับขวดน้ำเปล่านะคะที่ไม่มีน้ำเลยค่อยๆจากนั้นให้เด็กค่อยๆรินน้ำลงไปในขวดนะคะคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลเด็กๆได้นะคะ น้ำหกไม่เป็นไรค่ะเราค่อยๆเช็ดนะคะเป็นการฝึกสมาธิของเด็กๆนั่นเองค่ะทั้งกล้ามเนื้อมือแล้วก็สายตานั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ หมดขวดแล้วเด็กๆปิดขวดด้วยนะคะ อ่าพี่แก้มวางไว้ก่อนแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะเยี่ยมมากค่ะเจมี่ก็ปิดฝาขวดด้วยนะครับน้ำจะได้ไม่หกนะลูกเด็กๆเห็นไหมคะเพื่อนๆทำน้ำไม่หกเลยเยี่ยมมากเลยค่ะเกมกีฬาประเภทนี้เด็กๆสามารถฝึกได้ที่บ้านเลยนะคะก่อนการแข่งขันนะคะเด็กๆคะจบไปแล้วสำหรับเกมที่สามเด็กๆอย่าลืมฝึกฝนกันนะคะ และเจมี่กับพี่แก้มพร้อมจะไปเกมที่สี่หรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เย้ เกมที่สี่ก็เป็นการวิ่ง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 แต่ว่าเราจะวิ่งอยู่กับที่นั่นเองนะคะเพราะว่า พื้นที่ของเราไม่เพียงพอเวลาที่เด็กอยู่ที่บ้านจะไปวิ่งรอบสนามเหมือนกับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ไม่ได้ใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องวิ่งอยู่กับที่นะคะเด็กๆเป็นเวลาทั้งหมดสามนาทีนั่นเองค่ะตัวอย่างครูผิงอาจจะทำไม่ถึงนะคะการวิ่งในเด็กขาขั้นตอนแรกนะคะเด็กก็ขยับขาออกนิดนึงค่ะขยับขาออกนิดนึงค่ะกางขาออกค่ะโอเคจากนั้นยกมือขึ้นมาค่ะกำมือไว้เด็กไม่ปล่อยมือแบบนี้นะคะเด็กกำมือขึ้นมาฟังเสียงเสียงสัญญาณนกหวีดจากครูผิงแล้วก็เด็กๆเริ่มวิ่งได้เลยนะคะเตรียมตัวนะคะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ อ่าพร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวนะคะ อ่าวิ่งเลยค่ะเด็กๆวิ่งได้เลย อยู่ที่บ้านฝึกวิ่งไปพร้อมๆกันนะคะฝึกกล้ามเนื้อหัวใจได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกนะคะ โอเคค่ะพอค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กขาเวลาจะวิ่งนะคะขยับขาออกนิดนึงค่ะ หาพื้นที่นิดนึงหลังจากนั้นยกมือขึ้นมาค่ะเตรียมตัวนะคะฟังเสียงนกหวีดนะคะ อ่าเริ่มเลยค่ะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กไม่ปล่อยมือวิ่งแบบครูผิงแบบนี้นะคะยกมือขึ้นมา ค่อยๆวิ่งจ็อกกิ้งอยู่กับที่นะคะ โอ้โหสีแดงสู้ๆสีเหลืองสู้ๆเลยค่ะ โอเคพอแล้วค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกค่ะหลังจากการเล่นกีฬาทุกครั้งเด็กอย่าลืมคูลดาวน์นะคะอ่ายกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้นสูงๆอ่ายืดตัวขึ้นตามเลยค่ะ ค่อยๆปล่อยมือลงอีกครั้งหนึ่งนะคะยืดตัวขึ้น ปล่อยมือลงค่ะจากนั้นสะบัดข้อมือค่ะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ หลังจากนั้นสะบัดข้อเท้าตามเลยค่ะเยี่ยมค่ะ โอเคพอแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะเราเล่นไปทั้งหมดสี่เกมแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจมี่แล้วก็น้องแก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนด้วยค่ะ ครูจอมค่ะพี่วิทย์กับพี่แมรี่หายไปไหนคะ
อุ๊ยแอบไปเชียร์กีฬาอยู่แน่เลยค่ะครูผิงค่ะ
เดี๋ยวคุณนุ่นไปตามให้นะคะ
ได้เลยค่ะคุณนุ่น ครูจอมคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ครูจอมกรอกขวดน้ำน้ำหกไหมคะ
อุ๊ยหกหมดเลยค่ะทำไม่ทันเด็กๆเลยค่ะครูผิงค่ะ
ว้าว ฉะนั้นนะคะเด็กๆก็ครูจอมนะคะต้องฝึกบ่อยๆนั่นเองค่ะและการแต่งตัวล่ะคะครูจอมครูจอมแต่งตัวทันเวลาไหมคะ
ทันค่ะเพราะว่าครูจอมฝึกซ้อมมาทุกวันเลยค่ะ
อ่าได้เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆต้องฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ
ค่ะ
พี่วิทย์กับน้องเมลี่มาแล้วค่ะ
เด็กๆค่ะพี่วิทย์กับน้องแมรี่มาแล้วนะคะ คุณนุ่นคะเป็นยังไงบ้างคะคุณนุ่นทรงตัวได้ไหมคะกับเกมทรงตัว
ได้ค่ะ เพราะว่าคุณนุ่นเตรียมตัวมาดีมากเลยค่ะ
โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเห็นตัวอย่างที่ดีแล้วใช่ไหมคะว่าต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนั่นเองค่ะ
เด็กๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง MV Kids
ค่ะใช่แล้วค่ะ
เด็กๆค่ะอย่าลืมนะคะเปิด YouTube ดูช่อง MV Kids ของโรงเรียนเรานั่นเองนะคะสำหรับการฝึกซ้อมกีฬาสี online ค่ะเด็กๆก็จะสามารถแข่งกีฬาสี online ได้เหรียญรางวัลนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครูพิงครูจอม
ครูนุ่นค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าเด็กๆอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ